Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go.
สวัสดีพี่น้องชาว Raycity ทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็น EP แรกประจำปี 2021 นะ วันนี้อยู่กับ EP พาไปซื้อนะกับรถสายฟรี รถสายฟรีจะมีคันไหนบ้างที่ไม่ใช้ cash ซื้อแล้วแต่งออกมาแล้วสวย ก็เราก็ยังไม่มี plan แหละว่าเราจะซื้อคันไหนแต่ เราจะไปสุ่ม ไม่ใช่สุ่ม มันกึ่งสุ่มกึ่งเดาอะไรอย่างนี้อะ เดี๋ยวเราจะมาหาสักคันหนึ่งคือตอนนี้รถผมตันหมดละ5คัน คนอื่นเขาตันไป10แล้วแต่ผมเพิ่งเริ่มตันแค่5คัน <laughs> มัวแต่เอาเวลาไปไร้สาระไปแจกเงินนู่นนี่นั่นคนนู่นนี่นั่น ตอนนี้เรามีงบ กันอยู่ที่ 15M นะ แต่จะซื้อไม่หมดหรอกเสียดายเงิน ออโต้ QQ นี้คนเห็นน่าจะเบื่อละ โซเน็ต New Stem New Steam Fight เฮ้ยอันนี้มีลุ้นนะ
2,000 years.
Ever JE98 JE98 ก็มีไปแล้ว Sunny Sunny ถ้าแต่งออกมา มันจะเป็นแจ๊สไหม ทรงมันน่าจะได้อยู่นะ Symphony เดี๋ยวนี้เอา Sunny ก่อน สี่เกียร์มันจะดีไหมวะ Steam 3 Steam 3มัน38,000เราซื้อตอนไหนก็ได้ เนี่ย เราเอาซันนี่มาแต่งออกมาให้มันสวยที่สุดแต่ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า สีต้องเปลี่ยนมั้งวะ เหลืองเหรอ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปดูซิว่ามีชุดแต่งไหม ถ้าไม่มีชุดแต่ง ก็ตลาด แต่ถ้าเกิดเป็นรถพวก ใช้ อะไร ใช้เงินเลนซื้ออะมันจะมีพวกชุดแต่งเนี้ย ที่เป็นเงินสามารถซื้อได้ เฮ้ยได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันทรงมันไม่สปอร์ตมากครับเดี๋ยวเราลองใส่ลายใส่ล้อใส่ของติดดูเผื่อมันสวยขึ้น อ่ะชิ้นแรกไปก่อน สปอยเลอร์ของในตลาดจะมีไหมวะ พวกของ quest เนี้ย ไฟหน้าจังหน้าโอ้เยอะนี่ว่าขาดเยอะเดี๋ยวเรามาดูตลาดกันว่าจะมีไหมของอ่ะ ภายนอกรถเรารุ่นเลยวะ ซันนี่ SUN Sunny ของแต่งมี3หน้า เจริญพร โอ้โห กระจังหน้า สปอยเลอร์หน้า จัดมาก่อน กระจังหน้า อันนี้ สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หน้าเรามีแล้ว ขาย200,000กว่าเลยแล้วบ้าไปแล้ว สปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังก็มีแล้ว สเกิร์ตก็มีแล้ว หลังคา 120,000 โอเค ไฟท้าย อ้าว จัดไป ไฟหน้า โอ้โห 700,000กว่า อ่ะ จัดไป ตอนนี้ เอ้ย ขาดอะไรบ้างวะ ฝากระโปรงอีก 700,000 โอ้โห ซื้อรถ 900,000 ของแต่งอีกประมาณ 2 ล้านกว่า ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูหาสอยล้อมาใส่ก่อน อันนี้มันก็สวยนะ คือแต่งอะผมไม่ได้แต่งกะเอามาบวกเอามาซิ่งของแรงของแพงนะ คือผม กะแต่งออกมาแล้วให้มันดูดีหน่อย เดี๋ยวดูกัน ข้างๆเรามันซุ้มมันใหญ่ไหม ต้องใส่แม็กวาย แม็กวาย แม็กวาย ต้องเริ่มที่แม็กวายเลย 230,000 เฮ้ย ล้อเหมือนล้อรถแข่งพวก F1 ว่ะ เงินไม่พอ <laughs> กดคลิกดูก็ไม่ได้เลยเหรอ มีตังค์ก็คือไม่ให้ซื้อเลยใช่ไหม โอ้ มันเหมือนกันเด้เลยอะไก่ล้อเมื่อกี้นี้
1 hour later.
เนี่ยมันดำแดงมันดูดุดุดี จะไป สอยมา ใส่ลาย เฮ้ย มันเหมือนพวกรถแข่งนะ มันเหมือนมีเกมรถแข่งเกมแรลลี่อะ รถแข่งแรลลี่งั้นอะ เฮ้ย สวยอยู่ เอา ตกแต่งติดหลังคาสักอันหนึ่ง แอมบูเลนซ์ 7 ล้าน โอ้ ราคา ขึ้นนะกะ 200,000 โอ้ย น่าสงสาร 2,500,000 2 ล้าน บวก5เท่าไหร่ บวก5 900,000 2 ล้านนี่ 2 ล้านแล้วกันนะ มันเล็กกว่าหลังคาอีกอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองไปขับดูว่าเดิมๆไม่มีของเลยอะจะวิ่งไหม จะวิ่งให้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมา พาไปเวลดีกว่า พาไปเวลว่ารถเวล50วิ่งตัวไหนถึงเวลไหน แล้ววิ่งตัวไหนถึงเวลไหนต่อ ตอนนี้เพิ่งเวล36เอง <laughs> คนอื่น40กันหมดจะยกเซิร์ฟแล้ว ผม36คือคนอื่นไปก่อนเลย ผมไม่รีบ คลิปนี้ก็มีแจกเงินกันอีกเหมือนเดิม แต่กติกาจะเพิ่มมาว่า คลิปที่แล้วที่ผมซื้อรถไป เป็นรถรุ่นอะไร เนี่ย แค่คอมเมนต์ แล้วตามด้วยชื่อตัวละคร ตอบถูก ผมจะส่งเงินให้คนละ 100,000 บาท ไม่ใช่บาทที่ ถ้าบาทกูจนแน่เลย 100,000 เลน ให้กับคนที่ตอบคำถามถูกนะ 10 คนแรกเท่านั้น คอมเมนต์ว่าผม EP 1 รายการตาม รายการพาไปซื้อเนี่ย ครั้งแรกผมซื้อรถอะไรไป แล้วได้รถเลเวลเท่าไหร่ แค่นี้สั้นๆง่ายๆเลย ตอบถูก 10 คนแรกได้ 100,000 เลน แล้วผมจะส่งจดหมายไปให้ เหมือนเท่ แต่ก็ได้อยู่นะ ลองถอดลายปุ๊บ ถอดลายออกมาคือ อหย่างวะ แต่พอใส่ปุ๊บ อ๋อ โอเคอยู่ ลายนี้แม่งกบเลย ถอด ใส่ เฮ้ย เพิ่มดิ ใส่ อ๋อ เขียวๆมันจะหายไปเว้ย นี่แหละ อันเนี้ยผมเห็นอะ ในตลาดอะ ขายอยู่ 12 ล้าน แล้วมันมีอันนึงหลุดมาขาย 1.5 ล้าน ผมรีบซื้อเลยเว้ย พอผมรีบซื้อปุ๊บ ผมกะว่าจะค้ากำไร เผื่อคนตั้งราคาผิดที่ไหนได้ แม่งโกงราคากันมั่วๆเลย ราคาตลาดตอนเนี้ยที่ดูนะ 300,000 ถ้า 300,000 อย่างเงี้ย มาตลอด 15 วัน 300,000 15 วัน โอ้โห แล้วผมขาดทุนยับเลยอะ ขาดทุนไป 1.2 ล้านอะ โคตรเร็วเลยผมอะ กะว่าจะหลอกกินเงินคนอื่น สุดท้ายโง่เอง แล้วลายแคลิฟอร์เนียนี้ แคลิฟอร์เนีย เห็นว่ามันเป็นตัว K ไงเลยไม่ได้ดูคำว่าเลเซอร์ข้างหน้าเนี่ย ก็เลยเข้าไปดูในตลาด ลาย ตัว K A B C D F G H G H แล้วก็ I I ปุ๊บ K ดูตรงเนี้ยไม่มีคำว่าแคลิฟอร์เนีย ผมก็เลยกดซื้อมาเลย99 cash เอ้ย99 บาท ก็เลย 9,000 cash ไปซื้อมา แล้วโพสต์ขายที่ไหนได้ ลายมันเป็นคำว่าเลเซอร์ แคลิฟอร์เนียนี่เลเซอร์แคลิฟอร์เนียขายได้3.4 ล้าน ก็69 บาทประมาณ69 บาทนะ 3.4 ล้านอ่ะ คือแบบโอ้โห เจ๊งก็ขาดทุนไปเป็นหลักล้านเหมือนกันนะก็คือช่วงนี้ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊งหมดเลย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็มีแจกเงินกันเหมือนเดิมเราก็มาดูกันกับรถสายฟรีนะโดยที่ไม่ต้องไปเติม cash แต่แค่เรามีความพยายามในการเก็บเงิน โอเค เรามาดูโดยรวมว่ารถเป็นไง ในส่วนตัวผมตอนแรกอะเห็นใน shop อะของแต่งมันไม่สวยนะแต่พอลองแต่งออกมาดูดีๆมันก็ โอเคอะไม่น่าเกลียดมาก เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพาไปซื้ออีก คือทุกคนยังไม่ต้องไปลองซื้ออะเดี๋ยวผมลองซื้อแล้วลอง test ให้ว่าคันไหนแต่งออกมาแล้วสวยคันไหนน่าซื้อคันไหนน่าขับคันนี้ผมให้คะแนนไปแค่ 6.5 คะแนนเต็ม 10 นะ ก็ไม่ได้สวยมากไม่ได้ แรงมากเท่าไหร่ก็คือแบบ ถามว่าชอบไหมก็ชอบ 6.5 คะแนนเอ้าเกินครึ่งอ่ะชอบเกินครึ่ง อย่างตัวนี้เลือกเร็วด้วยแหละไม่ได้เลือกช้าก็เลยแบบ ได้ของไม่ค่อยดีแต่ชุดแต่งแม่งโคตรแพงอะนะ ชุดแต่งแม่งล่อไป2 ล้านอะเฉพาะรถแค่900,000อะ โอเคคลิปนี้ก็มีแจกเงินกันเหมือนเดิมคอมเมนต์บอกกันได้ว่าตามกติกาเลย ว่า EP แรกผมซื้อรถรุ่นอะไรไปแล้วได้รถมาในเลเวลเท่าไหร่ แค่นี้ 100,000 100,000 เลน กับ 10 คนแรกเท่านั้น คือสังเกตดีๆผมจะมีแจกเงินทุกคลิปเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.